สบายดีทุกคนมื้อนี้นางน้อย ได้กุ้งดองกับแซลมอนดองมาเนาะ สิมากินให้ทุกคนเบิ่ง หลายมื้อเลยแหละส่วนสิได้กินเอาไว้ตั้งแต่โดนละ นี่กับแจ่ว เป็นแจ่วขิง บ่ได้ใส่ผักบัว มาไข่กับตัวนี้มันสิเป็นแซลมอน อ่ะไข่จังได๋ล่ะบัดนี้ ลุ้นเบิ่งว่ามันสิหลายคือเขาแบบรีวิวบ่ เออหลายหลายหลาย เอ้ย เขาบ่ตัวเฮาเนาะ มันสิถอกลง คาดว่าน้ำจะล้น โอ้ ป๊าดคือตอนใหญ่แท้ แบบที่เขาอันนี้เลยแต่ว่าน้ำมันค่อนข้างจะหลายแน่เนาะ ถ้าว่าตัวนี้มันกุ้ง มันสิโตใหญ่คือแซลมอนบ่ ใหญ่เนาะ ใหญ่แบบคือตอนที่เฮาเฮ็ดเองเลย แต่ตัวนี้มันคือยังอยากแข็งอยู่ เปลี่ยนอันบ่ เพราะว่ามันมีตัวแซ่ไว้แล้วก็ตัวบ่ทันได้แซ่ แต่ว่ามันก็ตัวใหญ่คือกันนี่ แต่ว่ามันขี้แข็งอยู่
มันยังแข็งอยู่
เออ
ตัวนี้เนาะ
โอ้ นี่ คาดว่าจะหลุดเนาะ มันเฮ็ดมั่วซั่วไปแล้วเนาะบัดนี้ โอ้ทุกคน โอ้กุ้งหลายแท้ อีกตัวหนึ่งที่ว่าเขาถอกมานี่ ป้ากุ้ง แซลมอนกับตอนบักใหญ่ๆนะ น้ำลายแตก
แพนด้า
งัดไว้ตัวนี้ กินสองอันก็เหลือเฟือละ ตัวนี้จะเป็นแซลมอนอีกตัว โอ้ยเลี่ยล่ะ
เลี่ยหยัง
มันเลียฟ้าอยู่ทางหลุม
เอ้ยยามัน
แล้วมันมีเป็ดแล้วมันย่างนี้
น่าอยู่ดีพนะนางลงดี
เออ
นางลงดีไป
มีเขามานำ มึงสิลองกินแบบที่ว่ามันแบบบ่ต้องใส่ผัก ลองกุ้งก่อน ป้าคือแบบตัวใหญ่แฮง หลายโตเติบอยู่ได้กล่องหนึ่ง แซ่บ หิวข้าว ลองแซลมอน โอ๊ยบ่ได้เอาไม้ทูมา เป็นแบบนี้นะ ปลาตอนโคตรใหญ่แฮง
20 ปีครับบอกไหม เฮ้ยเนาะบอกนี่
โคตรหวานเลยทุกคน
มีโมมันยางมันใช่ปะ มีโมไหม โอ้มันจักดีกล่อง
มันมาเขาน้ำข่อย
มาเขาน้ำพวกจักดี
เออมันมาเขาแบบน้ำไอ้ลีแบบมายำไรแลนน้ำกรดบ่ โคตรหวานเลย มาเยิ้มเลย อืม อืม แซ่บ บ่กินข้าวแลงกะ ใส่มือหลายแหละ
เฮ้ยบ่ไล่ไกลบ่ไล่ไกล ไล่ไกลจะทางนะ โอ้มากันเลยพี่ตะกี้นี้
อืม
เอาเป็นด่าไปจากหนังมุมเกาะ
เห็นบ่
พี่หน่อยไปใส่วะ
เจ๊ก็รูดตีนซ้ายเถิงพุ่นเนาะ โอ้ยโคตรหวานเลย อืม ตีกลอง6 โมงละ
เปามาถือให้ไหนเปา หิวแห้งเลยนี่ เออ
ข้อยคิดว่าเราสิบ่กินละ
บ่ถือก่อน
เขาก็สิมากินนี่แหละเอามาไป
แบบลองช็อตด้วยนะ ไปย่างเขาย่างเขานะ
เหลียวแห้งเนาะ เอาพยายามให้
สบายดีเนาะไปดอก หลังจากนอกสองน้องหน่อยท่านฟิตเนาะก็ได้มาถ่ายแล้วกันคือเก่า หนังหนาเกินเนาะ
แจงมันลงเลยเด้
แจ้งโลกงามเลยเปาวาดไปเพื่อนวันหนึ่งดู บายบายบาย ยกขึ้นหน่อยนึง
อืม โอ้แสงงามอีหลี
ไปทางหน้าทางหน้ามานี่เขากำลังดำหน้าใหม่ๆ
อืม
ซื้ออย่างที่ต้องกิน
บรรยากาศเรือน Sophana
มากลับมาขึ้น หมุนไปเลย เอาเล่นธรรมดามานี่
เลียวเลยแต่ว่าเลียว
แน่บาดนี่ บ่วงบ่พอกัน
เอาบวงแจวมาเลย
เอาบ่เป็นหยัง
กินกันก็บ่เป็นหยังดอก
มือเนาะล้างมาดีตามมือก็ได้ บ่เป็นหยังดอกเอ้าเสื้อนี่ก็ซื้อ
โอ้ข้อยเข้า ใจฟีลเจ้าเลยตอนถ่ายนี่
ก็ได้
เป็นจั่งใด <laughs> มันปวดอันนั้นโตบ่
กล้องก็ปูลืมมาม่า ตัวหนึ่งก็ให้อาลีไปแล้วเนาะ ซื้อมาใหม่กูปูแม็กเดี๋ยวมือกันไปเอาลืม กุ้งดองอะจิ้มกันบาทหนึ่ง
ตัวนี้มันยังแข็งอยู่
โคเรียดอง สุดยอดเนาะ เขาบ่ได้อันรีวิวให้รีวิวหรอกแต่ว่า
อย่า
สั่งมาเนาะสั่งมาก็ฟิตละลายจนเมื่อยทำสิอันนี้ ซ้ำมันสิ ละลายนะ หวานนี่เนาะ หอมหอม
แซลมอนนี่หวานแห้งแซ่บแห้ง ใส่ข้าวหั่นลงไปเลย
แซ่บฮะ แพนด้า ขออนุญาตใส่มือเนาะ
สองปุกซื่อๆเนี่ยแบบร้ายแห้งเลยอะ เบิดเขาเป็นจานอะ
เบิดแล้วบ่เขา
เบิดแหละ แต่ว่ายังอยู่
จิบหน่อยนึง ตักตาไงเนี่ยตักแก้วใส่หน่อยนึง เอ้ย
โอ้ยเยิ้มเลย
ยอดเลย เฮ้
พอดีแสบแจ่วบ่เค็ม
เฮ้
เท่มาถือกองให้เป่าเนี่ย
<laughs> มามามา
เปลี่ยนกัน
มื้อนี้ ทีมงานลงมาเฮือนเนาะ แต่ว่าบิ๊กใหญ่เมื่อล่ะ บิ๊กใหญ่มาถ่ายงมหอยอยู่หน้าบ้าน
งุ่มหรือเรางุ่มแท้หรือเราซื้อมา
ซื้อมาแล้วมาบานแล้วก็
งุมทิพ
งุ่ม
งมทิพ
งุ่มหอยทิพ
มามาไอ้เท่ เปลี่ยนกันไอ้เท่
กูขอก่อนไปยัง
เออมึงเขาก่อนมา เขาก่อนก็ได้ยังไรปอกอยู่เขาก่อน
ไปเขาก่อนไหม
เนอะ
ไป เปลี่ยนกัน อ่า
ไปหน่อยหิว
โอ้
ว้ายโอ้ตอนใหญ่ดีเว้ย
ตอนไหนหวาน
หวานจ่อยๆเลย
ยืมเลยเด้อ
สองบวงกินกันทุกคนเลย
แพนด้า เฮ้ย
อย่าเออมันจะไปกวาดเจ้าค่ะ
อันนี้อยู่ลาวประมาณแสนสาวปลายพันนี่แหละเนาะก็ถือว่า
แสนปลายเหรอ
ซื้อมาลองกินว่าพวกเฮาก็บ่ได้เคยลองจักเทื่อตัวนี้เคยกินอยู่เวียงปอกหนึงมันแซ่บดีก็เลยลองซื้อมา
เราปอก
อ๋อตัวปลาหมึกเนาฮะ
แหม บ่แม่นล่ะ
แต่ว่ามันก็มีปลาหมึกนั่นแต่ว่าตัวนี้
มีปลาหมึก
เป็นหนวดบ่หรือว่าอิหยังวะ
บ่เป็น
พอไอ้กินเนี่ยมันอันนั้นกับป้องมันน่ะ
ปองมันบุ่ม
ป้องบุ่ม
แม่น
อ๋อแต่ว่าอันเดียวกันเนี่ยเหรอ
แต่ว่าเขามันก็เก็บได้โดนอยู่เด้ได้เป็นเดือนอยู่เนาะ
หน้าแบบเหนียวๆพากันกินเด้
บอกกับที่บางงานนี่แก
โอ้แสบไปเลยเว้ย
อ่ะแล้วเราก็กินเป็ดต่อเนาะ
มันมาโวนให้ข่อยไปเกลือเขา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าคบเป็ดแม่ พวกนี้โอ้ย
เป็นหน่อยวะ
บรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ภูผาป่าดง พงไพร
เสียพวกนี้กับผู้สาวหน่อยหรอวะ
ชี้แม่หมูข้างนั้น
มา
เดี๋ยวยังเหลือตั้งสองอัน
แถว
ละ
น้องที่เขา
โอ้ รอจังหวะนี้มานานแล้ว
มันบ่ได้20 นาทีแล้วบ่ปะนะ
เก้า
ใคร
เอานั่งลงดีๆดิมาหน่อย
ตัวนี้กุ้งวะ
นางงามนางงามมาหน่อยเออ
แต่เว้ยนางขางหน่อยก่อน
นะ เอากระป๋องไทยใช่ปะเฮ้ย ใจเย็นพวกนี้ เป็ดกับสุดยอดแล้ว
กิน
เฮ้ยซิปปี้มึงมาเป็นแม่นั่นบ่เดี๋ยวนี้ฮะ แกล้งอะไรบ่
นิสัยคือเจ้าของเลย
โอ้ย
ฮะบ่แม่นนะ
มันสิแข็ง
กระปุกหนึ่งเท่าไหร่ก็120,000วะ
อันนี้เขาบ่ได้ให้จ้างรีวิวหรอกเนาะแต่ว่าเขาก็ลองซื้อมากิน บางคนก็สิมาดราม่าว่านั่นนี่เด้อบ่เกี่ยวเด้ออันนี้แต่เขาก็อยากให้น้องลองกินอันนี้นะก็อยากให้ทีมงานได้ลองแนวกินแซ่บๆเนาะ บ่มีการดราม่ากันเนาะ
ใจไปดีพี่น้องเอ้ย
แล้วนี่เราก็สิกินเป็ดแล้ว
ฮะเป็ด
เออใจเย็นจะได้ไปเกลือ
ใจเย็นจ้าใจเย็นเฮ้ยสุดยอดเลยเป็ดก็ได้
ตายเป็ดนี่
เขาน้ำออกก่อนน้ำมันหลายโพด
อืม
เราแสบไปดิ
มันปนกันเลยบ่
แซลมอนนี่วะ
บ่คนละปกกัน
อ๋อคนละเอ๊ะมันก็ปนกัน
บ่มีแต่แซลมอน
บ่ได้ป่น
นี่มัน
ว้าย
ยังเป็นน้ำแข็งอยู่
มันยังแข็งอยู่
ยัง <laughs> มัน
ก็จะสิได้ไปแช่คืนล่ะ
มัน
เพราะว่าเอาไว้ในซองแข็ง
เอาไว้ส่องฟิตหลายบทเนาะเพราะว่าถ้านั้นมันสิเก็บบ่ได้ดนนะเราต้องได้ปะในสองฟิตนะ
โอ้ มันสิขวม
สองฟิตในทีนี้ก็คือสองปลาเนาะ
อ้าวบ่แม่นสองขับบ่
ปิดคนละปิดแล้ว
บ่คนละฟิต
คนละฟิต
คนละฟีด
Fish กันนะ fish fish fish
ฟิช ต่อก็ซายเนาะโอ้มีตัวเอสตัวยังเว้ย
ออกเสียงตัว H เนาะออกเสียงตัว H
โอ้ย
ตัวเนี้ยเลย
ลาวเรามักแบบเน้น S ทั้งที่มันบ่ได้ออกเสียงตัว S แต่ว่าเน้น S ไว้ก่อน
อืม
แซ่บฮะ กุ้งก็แซ่บ หวานแบบ หวานจ่อยๆด้วยเนาะ เอาเก็บกินกุ้งบ่เก็บเก็บ
หรือมันมากินผักกูด
เก็บกินกุ้งบ่
ยี่ห้อหยังวะเกาหลีดงโอ้
เกาหลีดอง
บ่
โอ้ยอ่านเกาหลีดง ห่าเลยเกาหลีดง
เกาหลีดง แซ่บพี่น้องแซ่บอีหลี
มามืออนุญาตมือได้แล้วเพราะว่า ช่วงนี้ก็คือพวกเราก็สิอยู่ในกลุ่ม คล้ายๆแบบว่าบ่
กลุ่มเสี่ยง
<laughs> กลุ่มวนเวียนกันอะนะบ่มีแบบว่าเป็นกลุ่มอื่นอะนะเราก็ซักวัคซีนครบกัน2โดสแล้วเนาะก็คือว่าปลอดภัย
กลุ่มบำเดือน เข้าไปหากลุ่มอื่นนะ
แม่นก็คืออยู่ในกลุ่มแม่น
บ่มีไผลิ้นน้ำบ่เลยจะไหน
ไม่แพ้ดินน้ำ
<laughs>
มันยังแข็งอยู่นะนี่
แล้วก็ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามันก็บ่ค่อยมี
บ่มีโควิดดอก
เรื่องที่แบบ
คันบ่พวกเจ้าเอามานี่มันก็บ่มีดอก
บ่มีเนาะเดี๋ยวนั้นดีละ 10 นาทีแล้วว่าเป้า
12ล่ะ
12แล้วอ๋อถ่ายคลิปแบบเดียวดีนะท้าเมาโดน
นึกว่า 22
โอเคเนาะประมาณนี้แหละเนาะนักหน่อยกับซีเรซิม ต่อเนาะใหญ่ตรงหน่อยกับสีเริ่มไก่สีซ้ำกันนะ
เริ่มออกหน้าออกตาเลยได้บัดนี้
เดี๋ยว
เริ่มติดตามสองหน่อยคือเก่าเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้นะพี่ดอก
ไก่สิฮอดอย่างว่า20,000แล้ว
ไก่จะ20,000แล้วตอนนี้
ยังอีกนิด
18,000 แล้วปะ
ยังกำลัง17,000
โอ้ยโซ่ผ้าไปเลยเด้มากบเก็ตให้กูเบิ่งนี่
เป็ดก็อยากกินข้าวหมาก็อยากกินข้าว
เออเป็ดกับพ่อเป็ดเนาะ ตอนนี้สองหน่อยก็สิ20,000น่าจะลงคลิปเกือบทุกมื้อเนาะต้องบังคับกันเนาะเพราะว่าเขาสิเศร้าให้เงินน้อยใส่แหละเพราะว่ามันขี้ขาดไรเนาะ
บ่ได้กินข้าว
โอเค ลง ตอนนี้ก็เพื่อนเฮาก็สิประมาณ คือเห็นนั่นแหละ
90 80% ละมั้ง
คลิปน้อยๆที่ว่าไทยรีวิวนั่นก็สิประมาณ
เออ
80 90% แล้วว่ายัง
เพราะว่ามันยังเหลือแต่เรือนครัวปูกะโหลกับทาสีหน่อยหนึ่งเนาะ
เบื้องหลังแล้วก็ ยังเบื้องหนครัวแล้วก็ประตูหน้าบ้าน แล้วก็สิมันเทพื้นต้นพวกนี้เนาะ
อืม
อาจจะเทรอเพื่อนก่อนเพื่อเหมือนเปื่อนเนาะไว้เขาทาสีแล้วเบิดเนาะ โอเคเนาะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายจ้า